เอ็นดูมาก เมื่อ เอฟ ซี บอกจะซื้อเอ่อแคบหมูของเติ่งฝากให้นุกปาย เติ่งด้วยแม่ค้าด้วยจิตวิญญาณ เอฟ ซี บอกถ้าซื้อตอนนี้ให้ปายกับนุกจะทันไหม เติ่งบอกทันทันที ปายเกือบสำลักเอ่อน้อยหน่า เกือบน้อยหน่าพุ่งอ่ะ เติ่งหัวไวมากแม่ค้าเนาะเลื่อนแม่ค้า เอ็นดูขายทุกอย่างเอาหมดอ่ะ วินาทีนี้ เอ็นดูอ่ะ เออเกือบน้อยหน่าพุ่ง บุ๋มชอบที่เธอพูดอ่ะ อุ๊ย ทันค่ะทัน เออ เสียงอ่อนเสียงหวานทันทีเลยเติ่งอ่ะ น่ารัก ความน่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกันปายเกือบพุ่งอ่ะ น้อยหน่า เอาสิ เมื่อเพื่อนจะขายทุกอย่างอะเนาะ เออ เอาหมดอะวินาทีนี้เป็นเงินเป็นทองหมดอะจ้าเออ มาเลย เพราะว่าเจอกันวันนี้สิวันนี้เย็นนี้น้องก็เจอกันแล้ว เติ่งบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเติ่งส่งให้ เอ็นดูมากอะ
ให้มันแล้วให้มันทั่ว
อ้าวมันแล้วมันทั่ว
โอเคแล้วเนาะ
เออสวยมาก
แซ่บคักว่าตรง
บักหน่อยหน้าบ่
อันนี้เทศกาลเต่างตั้งปะเนี่ย
เอาหน่อยหน่อย เทศกาลตึก
แต่กูกัดไปแล้วล่ะ
สวัสดีครับเทศกาลเติกตั้ง
แต่ผมกัดไปแล้วนะแต่แบ่งให้เติงกินแล้ว
ทุกคนดูบักเขียบ เอาหวานหวานหวานมาก อร่อย อืม
แคปหมูยังกดได้เรื่อยๆนะคะทุกคน
สั่งแคบหมูให้นุกปายกินบนดอยทันไหม อุ้ย
ทันค่ะ
ทันค่ะทัน
ทันไหมไม่รู้ทันไปก่อน
สั่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปฝากเขา สั่งไปก่อน ได้กินไหมไม่รู้
สั่งได้เลยค่ะ
เมื่อยเนาะ
เอา
หย่อนเต้นนี่ล่ะ
เป็นไง หนึ่ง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  อายมีดอกไม้อายเก็บเอามาฝาก
นอนเต้นอยู่ไม่กลางมันเป็นเต้น
โมเมนต์เป็นล่ำดิ
ไอ้เจ้านี่ก็ใส่เสื้อตัวนี้
เออของเราใหญ่สองคนอ่ะ เนาะคนอื่นเขาเจ้าบ่เขินคือเฮา
ทำไมวิวไม่ใหญ่
บอบอ
มันเท่ากันไหม
คนอื่นเขาสูง
เอา
บัวหน้านอนแล้วประเดี๋ยวจูงกันไหนบ่
บอเดอร์
เอาเปลี่ยนรองเท้าก่อน
กูเป็นว่าเขาไม่สูง
แคแคตตี้ใส่ใส่ใส่นี่ดิใส่คอฟฟิอ่ะ นี่อ่าพี่เต๋อ
เออว่ะ สูงเลย
หืม
แต่เสื้อเราก็เตี้ยเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวขอคุย
มึงขนาดกูสูงขนาดนี้ยังไม่เท่าเลย
ก็จะได้เกือบสิได้พีก เกือบใครนี่ใส่อยู่นะ
แต่พี่ได้หรอเก็บไปนะ เดี๋ยวกินดูละ
อันนี้นะ
นี่นะจ๊ะหน่อย
อันนี้ดูทรงน้ำตาลน่าจะตก
น้ำตาลตกน้ำตาลตก
ไม่รู้จะ
ไอ้บิวเอาไปแพ็คเลยนะ
ป้า
ส่วนพี่จะไปนอน
โอเคทุกคน
แน่นอนละบอ
เสื้อเดี๋ยวจะแพ็คให้วันนี้นะคะแล้วใครส่งอ่ะ
เอาเดี๋ยวบอกเขามารับเอาแต่ค่าส่งด้วยเหรอ
ไม่เขาไม่ต้องจ่าย
ไม่ลูกค้า
มันจะหักเอง
ลูกค้าเป็นคนเสียค่าส่งไม่ใช่หรอ
ต้องจ่าย
เหรอ
เรามีหน้าที่เอาไปทิ้งไว้ในร้านมันเลย
อุ้ย ไม่เอาไปส่งเอาไปส่ง
มาภาพสุดท้ายมาทุกคน
เอาไปส่ง
มาทุกคนมาข้างหลังมา
นะ
มาแล้วไปแล้วปะ
อะไร
เอ้ายังไม่ไปหรอ
ยัง
บุย
ว้าวขายเสือได้
ว่าจะให้ไปแพ็คแล้วนะ
บ่บ่ขายเสือได้ก็ไปเลยไหม
เออ
ที่ไป
โอ้
รับเต็มไงรับเต็ม
ยังก็ไม่ได้ไหม
สองเก้าเก้ายี่สิบโตเสียจักบาทเนาะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ไปคาเต้นแล้วก็
หล่อจังเสื้อแดง
เออมาแล้ว
บูบู
มันหมดแล้ว
ว้า
โอ้ยเดี๋ยวเงินเต็มโทรศัพท์นี่
ป้าดเลี้ยง ข้าวไฟร้อยหนึ่ง
ขอบคุณ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ยัง
ปอประทีป
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขอบคุณทุกคน
เรือสิบเก้าบาท มันถ้วยเท่าไหร่สิบเก้า
สิบห้า
สิบห้าเองเหรอ
สิบห้าบาท
เอาไปสองถ้วยเลย
<laughs>
ไปบอกกูได้อะไรในวันนี้
ได้ปอประทีปสองถ้วยนะคะ ขายเอาฮา
ฮะ
ขายเอาสังคม
ไม่ ขายเอาเงินจริงๆ
เดี๋ยวทุกคนสองเพิ่นมาแล้ว
อย่าพี่จ๊อบ
อะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วแพ็กเกจเก่าด้วยอ่ะ
อุ้ยทำไมมันกันดาร
ป้า
นักสะสมเนี่ยนักสะสม
ใครทำน้องแบบนั้นน่ะ
อุ้ย ทำน้องแบบนี้ทำไม
ยังเหลืออยู่ด้วย
เรือเรือมีขนมอยู่
อุ้ยยังเหลืออยู่ด้วย
อ๋อทำไมมีสงสาร
ใครคิดถึงแพ็กเกจเก่าอะค่ะ
อุ้ยอันนี้แพ็กเกจเก่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซองเหลือไหม
ไม่เหลือแล้ว
ขอยืมใส่แคบหมูหน่อยปะ
เดี๋ยวใส่แค่หมูหน่อย มียังไงรักรักมาอีกว่าสัน
เมื่อเราของกัน
จะมีเอ่อเครื่องออกกำลังกายค่ะทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
ที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ที่เอาไว้แขวนนู่นแขวนนี่ เป็น
กรอบ
ที่คิดว่ามีแล้วจะผอม
จักรยาน เป็นจักรยานปั่นนี้ทุกคนแต่ตอนนี้อ่าจะมีไม้แขวนเสื้อมีถุงห้อยเต็มไปหมด
น้องต้าขึ้นดอยไหม
ขึ้นค่ะ เอาเกิบมาขายคู่แรกเลยนะคะทุกคน
นี่ เดี๋ยว
เขาบอกผู้เขาถามว่าผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยทุกคนอาบน้ำหรือยัง
เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ยังไม่มีใครอาบเลยทุกคน
มันใช้ได้อยู่บ่ อะไร ขึ้นดอยกันทุกคนไหม อืม
ขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูนะ
ใช่
ขอคิดดูก่อนนะ
เดี๋ยวไม่มีอะไรคุย
คิดดูก่อน
ทำไมอยู่นี่ร้อนอ่ะ
มันจะขึ้นทุกคนนะจะเป็นไป
เราใส่เสื้อ
เออโอเค
เราใส่เสื้อนี้
ที่ศรีสะเกษก็ร้อน
ยี่สิบเอ็ดองศาทำไมมันร้อนหรือว่าเราใช้พลังงานเยอะเหรอ
เออไม่แต่อยู่บ้านเราสิบห้าเลยเนาะ
เออ
อยู่ข้างหน้าสิบห้า
เราพูด
อยู่อำนาจหนาว
องศาน่ะ
ใบกะเพราบ้านคนอื่นทำไมใบใหญ่จังเลยวะ
แบบนี้ดีแล้วมันหอม เพราะว่าถ้าใบใหญ่มันเป็นกะเพราที่ไม่หอม
เอาเดี๋ยวปักตะกร้าหน่อยนะคะ
หอมอยู่น้อยนึง อ๋อขอลงตะกร้าวะ
ปักตะกร้า ขายได้เจ็ดสิบสี่แล้วพี่เติง
อุ้ยอุ้ยขอบคุณเด้อ
ขอร้อยขออีกสิบ
ขออีกสิบเหรอ
เอ้ยยี่ยี่สิบหก
แต่ฝากบอกเขาหน่อยว่าไม่ใช่ซองนี้นะ
อ่าได้ค่ะ ขอยี่สิบหกเด้อนะคะทุกคน
ซอง ซองถุงร้อน
จะเป็นซองแบบ
ลองใส่
ซองใสนะ
ไหนสอนขับหน่อย
แต่ได้ปริมาณเท่ากันทุกห่อนะ
แต่มันทำไมสูง
ใช
คะ
เท่าเขาเลย
่
ได้ปริมาณเท่ากันทุกห่อแต่อาจจะเป็น
ว่าเกือบเลย
ซองใสไปนะค
ใช่
ก็จะ
ะ
ขอทำพี่ก่อน
พออีก
เพราะว่าคาดไม่ถึงว่าวันนี้จะขายดีจริงๆนะ
ยี่สิบหกเด้ อ
รองเท้าเหรอ
คะทุกคนก็ต้องขอบคุณ
ใช่
พี่ๆแม่ๆทุกคนด้วยนะคะที่อุดหนุน
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไป
แคบหมูขนมเพลินแล้วก็เสื้อนะคะ
ทำไม
ใช่
ที่หมดไปเป็นที่เรียบร้อยต้องขอบคุณ
ไถคืออะไร อย่างนี้เหรอ
เอาขาขาขาไถไถไถ
มากๆค่ะพี่ๆ โอ้
กดบีบบีบ บีบบีบ บีบ
ชนบักยักษ์แน่ หรือไม่ก็คันนี้แหละ
ชนบีเอ็มนะ
นี่เหรอบีบอันนี้เหรอ
เออ
มันไม่ใส่
ไถไถ บีบ
ขออีกยี่สิบห้าเด้อนะคะพี่ๆสุดท้ายแล้วอ่ะ
บีบ บีบ
อู้ไปแล้ว
จะเป็นแคบหมูเติ่งตราง
วันนี้ตัดหน้าม้า
กลับมาได้ปะเนาะ
ไปแล้วกลับมาได้ไหม
อ๋อคือเป็นนิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าน้องต้ารอเอฟเสื้อจากต่อจากน้องต้าได้ไหมอันเนี้ย
โอ้ยสามล้านค่ะ ปักตะกร้าให้สามล้านเลยเลยจ้า
โอ้ยตลกมัน
ไปลักเสื้อมาขายอีก
แต่หมดแล้วทุกคนเสื้อเสื้อเป็น
มอนไปแหละ
limited มาก limited
limited พอไม่ต้องไม่ต้องอี limited เลย
ตาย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 อีตรงตายตายตาย
ใช่อยู่แต่มันไม่มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ไม่เข้าใจ
เก่งแขนอยู่
เสื้อแบบ limited มากอะทุกคนมีแค่ยี่สิบตัวสุดท้าย
เออก็เห็นได้
แรกๆมันก็อาจจะยังไม่ชินเนาะ
ก็คือ เปิดไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงห้าสิบวิอะทุกคน
อ่ะ ป้า อ่ะ
หมดแล้วต้องขอบคุณ
ฮะ
อางวน
มากๆนะคะ
อันนี้ไป
อ่ะประมูล
อันนี้คุณเอง เวิร์ดละวะ
อ๋อมีนี่ไงยางยางรถบักยักษ์
เผือกตอน
ไม่ไม่
มีต่อ
นี้เผือกหมดนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอรถหน้านะคะประมาณ
ไม่รู้ไหมพี่ตั้งแต่ขายขายมาทั้งเดือนนะกลัวมือดีขายดีสุดละ
เดือนมกเดือนมกราค่ะเดือนหน้าเดี๋ยวมีเผือกแน่นอนรอติดตามชมนะคะ
เอาวันนี้เดือนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่เงินเดือนออกพอดี
ไม่ปกติละขายอยู่ทั้งเดือนวันละออเดอร์
อ๋อเหมือนกันเลย
ดี
ไม่ทันเสื้อเลยไม่เป็นไรนะคะพี่ๆสำหรับคนที่
ชุ่มฉ่ำมากเลยนะ
ชุ่มฉ่ำมากปกติปกติปกติได้สิบกล่องมือดีแล้วมือดีทรงสอง
ไม่ทันเดี๋ยว เจิดช็อปเขาน่าจะมี เสื้อผ้าใหม่ๆมารอพี่ๆติดตาม
ไม่มันบางวันก็ปิดปิดแบบปิดเลยเนาะมีคนดูสิบคน
ยี่สิบคนหนูก็นั่งอะ
เออเออ
ถ้าหนูถ้าถ้าถ้าหนูว่างหนูก็นั่ง
น้องต้าเอาน้ำเจ๊กฮวยลาวไปเปลี่ยนได้ไหม
ฮะ
วิ
เก๊กฮวย
เขาไปเปลี่ยนกับอะไรคะพี่คำพี่คำแน่เลยใช่ไหม
เปลี่ยนกับเสื้อที่น้องต้าใส่ ใช่
ต้องแลก แลก รอแลกรอแลก
เราจะพยายามหา
ตอนนี้เหลืออีกกี่
หาอะไร
กี่เดอร์ แคบหมูนะคะ
แคบหมูจะได้ซองใสนะคะทุกคนเพราะว่าซองหมดนะคะรออีกเดือนหนึ่ง ถึงจะเข้า แคบหมูยังได้เท่าเดิมเลยทุกคนเอาไปไว้ในตะกร้าหมด
สั่งซองที กี่ซอง
ฮะ
เวลาสั่งซองทีอะ
ต้องสั่งหมื่นซอง แล้วหมื่นซองก็ประมาณเกือบหกหมื่นอะ
อืมเฮ้ยก็ราคาเท่ากันเนี่ย
แล้วหกหมื่นไม่มีเงินเลย <laughs> ขายแคบหมูหมดยังไม่ได้หกหมื่นเลยเนี่ย
ราคาพอๆกันเลย
ราคาพอๆเนาะ
อยากกินอ่ะเข้าไป
อืมแค่ซองก็ประมาณหกหก
อ๋อแสดงว่าหมื่นซองหมดแล้วเหรออันเนี้ย
ใช่ประมาณสองปีแล้ว
ก็สั่งมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยใส่ทุนเถอะ
สองปีอยู่นะนานอยู่ไม่ค่อยได้ขายในช่วงหนึ่งเห็นไหมที่หายไป
อ่ะ อ๋อ
เออ หายไปประมาณ
แล้วก็เห็นว่าสั่งสั่งซองเพิ่มอันนี้คือ
เขาบอกว่าซองใสแถมหนึ่งได้เปล่า
โอ้ย
แถมซองเปล่าหนึ่งซอง
<laughs> ใช่
อ่ะเดี๋ยวถ้าซองใส่เราจะแถม
อย่าพูดคำว่าแถมนี้
เอ้ยอย่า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 พูดดีกว่า
แหนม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 
แหนมแหนมพูดว่าแหนม
เออทุกคนมันไม่ได้ซองซองใส่ทุกคนหรอกมันมีซองแบบนี้อยู่แล้วแต่แต่ว่าถ้าใครแบบ
จะคระไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ถ้าซองมันหมดปุ๊บก็ต้องเป็นซองใส
อ่
อ่า
แต่ถ้าเป็นซองใสแล้วเดี๋ยวจะพยายามหาอะไรแถมๆไปเนาะ
า ใช่แต่ปริมาณเท่ากันนะคะพี่ๆ
เออ ปริมาณเท่ากันเดี๋ยวจะหาอะไรแถมๆไป
ความอร่อยเหมือนเดิมทุกอย่าง
อาจจะแถมรสบาร์บีคิวไป เออเคยกินบาร์บีคิวหรือยัง
เคยแล้ว
เคยแล้ว
เค็มดี
จำรสชาติไม่ได้ละ
นี่ที่พี่สั่งให้เมื่อกี้สามห่ออยู่ไหนเอาไปใส่รถแล้วกัน
<laughs> ให้สามหอไปใส่รถไปเลย
เอออยู่ไหน อยู่นี่บอก
ที่นี่สามห่อ
ไม่จะไปไหนนี่
ไปแพ็คของหรือเปล่า
วัยรุ่นเสื้อแดงรักไปนอนระบอ
ไปแล้วบอไหวแล้วไม่รุนว่าคือกูต้องมายืนขายของ
ทำไมต้องมายืนขายของ
ซึ่ง ไม่ซึ่งนานกว่าชั่วโมงนึงที่กูออกงานแล้วนะ
ใช่
ให้แค่ของไว้แล้วละ
ออกออกงานแค่หนึ่งชั่วโมงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ยืนไลฟ์ตั้งแต่มาถึงอ่ะ
ป้าพี่พี่คนบอกว่าหาของแถมบ้านไปเลย
มีได้
เครียดต้นหมาเลย